เฮ้ยมื้อนี้จักเป็นหยังเจอแต่ลูกค้าแบบนี้เลย โอ้ย กูเศร้าขายแล้วล่ะ สาธุเด้อขายของดีๆเด้อขอแต่ลูกค้าดีๆเด้อสาธุ
แม่ค่ะจ้าขายยังจ้า
ขายน้ำปั้นจ้า
จะระจักบาทจ้า
แก้วละยี่สิบบาท เอาน้ำหยัง
เอาเอาเอาบ่ได้ดอกมันแพง
เอาหามเลย
โอ้ยหิวข้าวหาข้าวกินกันนะก๋วยเตี๋ยวก็ยังอยู่ แม่ค้าจ้าขายหยังจ้า
ขายน้ำปั้นก็ขอบคุณจ้า
เอาบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวบ่จ้า
ห่วยมาทางไหนไปทางนั้นเลยเด้ออย่ามากวนกันอีกเด้อ
โอ้ยฮ้อน หาน้ำเย็นๆกินปะเพื่อน ปะเพื่อนไป แม่ค้าจ้าขายหยังจ้า
ขายน้ำปั้นจ้า
แก้วละจักบาทจ้ะ
แก้วละยี่สิบบาท ห่วย หมู่นี่แหม่
บ่ซื้อดอกมันแพง
เอา นี่
โอ้ยแม่ค้าก็ขายแพงเนาะแก้วละยี่สิบแหมเนาะ ข่อยฮ้อนข่อยหิว โอ้ยเนาะเวรกรรมแม่นอยู่ไปสิ แม่ค้าจ้าขายหยังจ้า
ห่วย มาทางไหนไปทางนั้นเลยเด้ออย่ามากวนกันอีกเด้อไป เฮ้ยมื้อนี้จักเป็นหยังเจอแต่ลูกค้าแบบนี้เลย โอ้ย กูเศร้าขายแล้วล่ะ